ระหว่างคิ้วลายเส้น 6 มิติ กับคิ้วสไลด์ ombre แบบไหนดีกว่ากันนะ คือมีคำถามกันเข้ามานะคะว่าจะสักคิ้วทั้งทีเนี่ยเราควรจะเลือกเป็นคิ้วสไลด์หรือจะเป็นคิ้วลายเส้น 6 มิติดี ซึ่งปุ๋ยเองก็จะมาให้ข้อมูลทั้ง 2 แบบเลยนะคะ อยากจะบอกว่าถ้าเป็นคิ้วลายเส้น 6 มิติเนี่ยมันจะเหมือนเป็นเส้นขนคิ้วอะค่ะเลียนแบบเส้นขนคิ้วจริงนะคะ คนที่จะทำคิ้วลายเส้น 6 มิติได้ จะต้องเป็นคนที่มีผิวแห้งค่อนข้างแห้งนะคะแล้วก็มีขนคิ้วอยู่บ้าง คุณทำได้สวยแบบนี้เลยค่ะ เพราะมันจะมีความฟรุ้งฟริ้งมีความเป็นธรรมชาติมากนะคะ แนะนำเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบแบบสายธรรมชาติทำคิ้วแล้วแบบเพื่อนดูไม่รู้นะคะ คิ้ว 6 มิติตอบโจทย์มากเลยค่ะ คิ้วสไลด์ ombre ล่ะ สวยสู้ลายเส้น 6 มิติไม่ได้เหรอ จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกนะคะ คิ้วสไลด์คิ้ว ombre เนี่ยนะคะสำหรับคนที่แบบเขียนคิ้วไม่เป็นทำคิ้วไปแล้ว คือฉันไม่อยากเขียนคิ้วอีกแล้วนะคะ ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบอยากมีความแต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีความเป็นรูปทรงคิ้วที่ค่อนข้างชัดเจน ซึ่งสีคิ้วเราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะเอาแบบโทนเข้มกลางอ่อนระดับเบอร์ไหน ซึ่งก็สามารถแจ้งช่างได้เลย ซึ่งอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคิ้วลายเส้นนะคะ หรือคิ้วสไลด์3มิติคิ้ว ombre นะคะ คุณสามารถสวยได้ เพียงคุณมาที่ร้าน Hatyai Eyebrow ที่ที่จะทำให้คุณสวยทีเดียวโดยไม่ต้องวัดดวงค่ะ